เนินเพิ่มนี้ในน้ำมีปลาในนมา,มามีข้าวมีข้าวมีปลาไข่ก็ยากมาเทวยามนาวก็นาวแท้นนาววะนาวจนนำคางเมืนยอดยากกลายเป็นแม่คนิงยามฝนตกก็เขี้ยวสอุมส่มซุมซำคักตืดผันพุนพ่นละไมงอกงามคนทำนาก็ห้าทำนา คนเที่ยวป่าก็ได้ดูผันไม้ห้ายาคนหมักมือบ้าก็ขึ้นบุหินล่องก้าไปเที่ยวดูน้ำตกทุ่งแนวยามฮอนก็พากันเล่นข่ายฮอนก็ย้อนว่าวัฒนธรรมบานเหาลากหลายคนไถพื้นพิมแอไถผู้เข้าเผามมงแออาศส้อยู่นำกันประเพณีฮั่นก็เป็นจุดท่ายยามมีประเพณีอะไร เขากระว่วมแห่งร่วมใจกันไปยังว่าหันแนวเนาะเนื่นเพิ่มบานเฮาหน้ายูหน้าเทวตลอดทางปีฮะมันอีบอ์แมนเมืองเพิ่มสุขใดสดใดเ,เน้อเน่นบ่จ้า เริมต้นปีมานี่บานเห่าก็อย่างหน้าวู่บางปีเป็นเดือนที่หน้าวที่สุดของปียิ่งอยู่บนยอดภู้หินลองก้ายิ่งหนาวไม้เมียงหนาวอ้อมดอกบานละลานตาโดยเฉพาะดอกกระดาษอีบานในช่วงเดือนมกราข้องทุกปีช่วงปลายเดือนมกราถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สุมสนบ้านล่องก้าตำบลเนินเพิ่มนี่มีซื้อเสี่ยงหลยในซื้อข้องมูบานที่สมผู่แอรมูบานสัก,กุระแอมูบานญี่ปุ่นแอก็ย้อนว่ามีตนพญาเสียโคงที่ทูกพูกไว้ทัวทางมูบานอีอ๊อกดอกบานเป็ซี่สมผู่ดูขายดอกสัก,กุระทำให้นักทองเทวคนที่เข้าหมักธรรมาติบรรยากาศ และก็ความสวยงามของดอกไม้นิยมมาผักทางคืนถ่ายรูปชมวิวและก็จองรถขึ้นไปยังภูลงโหรภูเข้าแหง่งซากุระภูลมโหหนึ่งในสถานที่ส่งซากุระเมืองไทยลือดอกนางพญาเสียโค้งคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมเพะนอกจากความสวยงามของธรรมชาติแล้ว ยามมาดอกหนังพญาเสื้อโค้งบานสะพังพร้อมกันหุกเข้าแห่งนี้ก็เมื่นทุกยอมไปด้วยซี่สัมผูแสนหวานรายเป็นภาพทัศนียภาพที่งดงามตึงใจดอกพญาเสื้อโคมงนี้อยคอยๆล่วงโรยลงตามการเวลาและสภาพอากาศบางปีอยู่เฮิ่งเป็นเดียนบางปีมาแค่อาทิตย์เดียวก็ล่วงแล้ว ยิ่งสภาพอากาศแปรปวนยิ่งอองดอกบ่ตรงเวลาจ้าหลักกระบาลส้นหยางไก้อีมีประเพณีทําบุญตน้นยางหนาต้นใหญ่อายุห้า0กร้อยปียางหนาต้นนี้เสียกันวามีเทภารักษ ก็เลยจัดพิธีทำบุญใหญ่ทุกปีอย่างหนาต้นนี้คนเนินเพิ่มสวยกันหักซ่ามาเฮิ่งแล้วตั้งแต่ก่อนอยู่คาไมลุงเหลียงต้นไม้ใหญ่โดนตัดค่ายไปหมดแล้วเลียดแต่ต้นอย่างหนาต้นนี้แนว้ยยืนตอนอยู่บางคนว่ามีอายุพอๆกับต้นจำปาข้าววัดก่างวเกอ และก็จนอย่างหนาตนนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นลุขะมรดกข้องแผ่นดินโดยกระทรวงวัฒนธรรมพุ่นนะเป็นสถานที่ที่สำคัญอีกบ่นหนึ่งข้องตำบลเฮาช่วงมีงาขมภูหินล้องกานี่บดได้มีดีแค่ดอกสักุลาดาจ้าช่วงนี้มีพืชผัก ผลไม,ม้เมียงหนาวที่กำลังออกดอกออกผลพวกกะลำปีท้อพรับแคลอทสตอเบอรี่บัวหิมะเมล็ดก,กาแฟก็มีให้สิมให้ซื้อติดหมายติดมือกันสตอเบอรี่บางไฮะเขาก็ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปเด็ดก,กินเองจากต้นใยเลยลูกใหญ่เทาบานก็มี ดินดีนด้ำดีอากาศก็ดีแนวอย่างปลูกได้ขนาดนี้เนาะมีซายหยุนคนเนินเพิ่มก็มีประเพณีส่งการคือกับเข้าวฮันแนว คอนไทยอีพิเษน้นยตร,ตรงที่ว่าเฮามีประเพณีส่งน้ำพ่อคุณบางกลางท้าวเฮาย่าน้ำศักดิ์สิทธิ์บนผูเข้าล่องกาเป็นน้ำที่ไหลผ่านหอยพระพุทธบาทที่อยู่ในป่าพุ่นนะตักบูชาลงมารวมกับน้ำศักดิ์สิทธิ์ข้องตำบลอื่นๆไปส่งน้ำพ่อคุณบางกลางท้าวหรือพ่อคุณซี่อินทราทิดท่าแนว จัดขบวนแหไปรวมกันที่อนุสาวรีย์และก็ส่งน้ำเป็นพิธีข้อผ่อนพ่อคุณหมางที่เห่านับถือเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ไทยนานี่น้อยหมักล้าหลายย้อนว่าผักว่านแตกยอดออนได้เก็บมาแกงกินกับไข่หมดแดง นี่ก็เป็นแต่แซบแทนอข้องดีเนื้อเพิ่มเลยเด็ดเนี้ยใครหมดนี่ก็ห้าไงาแต่กว่าอีห้ามาใดแต่ละทีก็ต้องโดนหมดแดงหุ้มลุงกัดจนตัวหลายแดงแปดไปตามๆ,ๆกันพอใดกินมันก็ห้า,ามือแล้วเนาะเสภะานขมนี่ก็เข้าเดียนหกแล้วประเพณนีนึงที่สาวเนื้อเพิ่มยึดทื่อกัน ปฏิบัติกันมาเฮิงแล้วนั่นก็คือประเพณีเลี้ยงปูยึดเอาทรงเลี้ยนหกตามปฏิทินตันทราคติเฮาเสียกันวา่าปูคือดวงวิญญาณข้องบรรพบุรุษที่อาหลักบานเมียงให้ยูดีกินดียูซุ่มกินเย็นความเจ็บยาให้ได้ความไข้ายาให้มีมีเลี้ยงทุกร้อนหอนใจอะไรคนบานเฮากินห้าปูอีไปไงมาไง ก็เอินปูอีซอบอีแขงอะไรก็บ่นปูเดียนนี่มีเลี้ยงปูใกล้เอาข้องเส้นวายมาแกบนทำกันอย่างงี้มาเฮิงแล้วล่ลอยปีละว่ามิทุนายนนคนบ้านเห่านี้บ่คอยอยู่บ้านกันหรอกจ้าได้เวลาทำนาทำให้ย้อนว่าคนเหนินเพิ่มมีอาซีพเกษตะกร ทำนาข้าวให้กระโพดปูกหมันทำสวนมันขักแนวนอดินก็ดีน้ำก็หลายยิ่งปลาบานเห่านี่อุดมสมบูรณ์คักน้ำทานหน้าฝนนี่บเบเยขาดยวาวาดแต่ก,ยก่ยเกเษตดีเลยปลาเข้าบานเห่านี่มีพืชผ่านไม้เติบโตไข่ดูต้นไม้ห้าอยากก็ไปตอนนี้เลยกำลังสว้ยงามมาก เดลอนกรก,กดาคมนี้น้ำทาดีแท้ฝนกระตกตามฤดูกาลยามฝนตกบ้านเนินเพิ่มเฮ่านี้เป็นทะเลมอกเลยละ่ะหมอกฝนอยู่ตามผิวขเขาไอฝนเย็นซ้ำพัดมาโดนหน้าเบาๆเป็นตะเทียวอยู่เดอ้อนานีน้ำตกกำลังหมอ้อยิ่งน้ำตกใหญ่ยังน้ำตกผ่าลาดน้ำใสไล่เย็น แต่เล่นก็ต้องระวังกันแดน้ำม,มันแห้งหรืออีมักน้ำตกในป่ากระบอุทยานแห่งชาติหินลองกาพู้นบว,ว่าอีเบนน้ำตกกลมก้าวพาลดอนน้ำตกกันงหั่นน้ำน้ำกำลังนี้มอดฝืนก็กำลังเขียวคนมักความซื้ออย่ายวพาดเดอ้อเดี๋ยวอีห้าว่าบอ่บอ ทิงห้าของนี่ต้องยกให้น้ำตกมั่นแดงน้ำตกใยในป่าดงดิบเข้าว่าอุดมสมบูรณ์แท้มีตั้งเจ็สันพุ่นนะบ่มีทางรดเข้าไปเดอิอเดินเข้าไปไปกับเจแปดกิโลข้องดีข้องน้ำตกมั่นแดงคือดอกนินมังกรสี่สัมผูดอกไม้นี่อีเจอในป่าดิบซ้นเขตภาคเนี่ยตอนล่างเท่านั้นแต่โดยทั่วไปแล้ววะ อีออกดอกเป็นสี่ส้มเข้าวามีดแต่ล่องก้าบานเห่านี่แนี้ยออกเป็นสี่สัมผูอองตองอยู่บานเดียวในโลกก็วาได้คนเลยนิยมเดินมาสมให้ได้จักครั้งในชีวิตลำบากปานดใดก็ยอมอนนกันยายนถึงตุลาคมนี้ก็มีประเพณีส้ำขัญคือส่วงออกผันสา ชาวบ้านบางมู่บ้านในตำบลเนินเพิ่มเขาที่หับวัฒนธรรมจากทางด้านซ้ายีมีประเพณีแห่ต้นพึ่งคนบ้านเขาอี่รวมตัวกันทำต้นพึ่งตรงกลางเดนในมู่บ้านผู้สายก็ทำโข่งต้นพึ่งผู้หญิงก็มาสวยกันทำดอกพึ่งประดับต้นพึ่งให้มันเหมาะต้นกระบไดใ้ใยไล่ลอก แต่เห่าเซียวาต้องทำให้มันโวยทำแล้วก็แห่ไปวัดถาวายเป็นพุทธ,ธบูชาในวันอออก,กันรษาฮันแหนวฤษจิกายนคนก็ได้เกีียวข้าว เก็บพืชพน่นการเกษตรกันแล้วแล้วทีนี่แกลอีมีประเพณีใหญ่ของอำเภอเขานั่นก็คือประเพณีปักธงใสย้อนว่าคนบ้านเขามีหักพ่อคุณบางหลายหลายคนบ้านเขาเสียกันว่าเฮาคือลุกล้านของพ่อคุณบางกลางท้าวเจ้าเมียงบางยางยามที่พ่อคุณบางไปตีสุโคไทยคืนจ้าขอม กระไซเมียงนครไทยเห่านี่แนวเป็นแรงฝึกทหารพอไปตีสุโคไทยใดพ่อคุณบากก็กลับมาปักธงไสบนยอดภู้เข้าสร้างหลวงเกิดเป็นประเพณีปักธงไสตั้งแต่หั่นหมาปีไหนบนุใดไปปักก็อีหมีเพศไผสร้างอีหมากินเข้าที่ปูกพญานาคอีหมารางบานลางเมียงก็ยังวานเน,นออ้อ คนเท่าคนแก่เข้าววาให้ฟังหมายางงั้นเหาก็อีถามเพื่อความสบายใจแล้วก็เป็นจุดขายเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมของนครไทยถ้าบอ่อถามอีววาให้ลูกหลานมันภูมิใจยังไงนาะคนเนินเพิ่มเหาขึ้นเข้าปักถงทุกปีแน้วตั้งแต่ไปซวยกันทอถงจัดขบวนเทิดพระเกียรติพ่อขุน ร่วมกิจกรรมการแสดงจนนับบ่วงสวงในวันขึ้น14ขค่ำเดือน12แล้วก็ไปขึ้นเขา15บ้าค่ำเดือน12พอปักธงแล้วก็เป็นวันลอยกระทงเอาบาต่อเนินพื้ก็จัดใยทุกปีแลนวบ้านเหานี่มีแม่น้ำแขวนน้อยไล่ผ่านก็ได้กิ่นใ้ใส่น้ำไป ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนาะที่อีใดไปปูชาประคงขาแล้วก็ได้สะดอะขอให้มันไล่ไปกับน้ําพออบอตอจัดงานวันลอยกระถงก็มีสาวบานได้ค่ายของนักเรียนก็ได้โซ่ได้แสดงแล้วก็ที่ดูอีเป็นตำมวนสุดก็ลํำวงย้อนยุคท่านแนวคนบานเห่ามักมวนทันวาขม หลมหน้าวัดมาแล้วเดือนนี้มีปีไหม่มงที่เป็นประเพณีของสาวเข้าเผามงที่เข้าจัดกันปุกปีเพียบูสาบรรพับบุรุษและก็มีการนะเล่นข้องมงเช่นโยนลูกซ่วงหญิงหน้าไม้แข่งรถร์มูล่ามงเป็นการละเล่นที่แป้กตาดีกอผลมงบานเฮา ก็มีประเพณีที่สวยงามยิงวันปีใหม่นี่อีแข่งกันแต่งตัวคนมีสุดมงสวยๆก็ออเอามาวัดกันงามตาแท้การทองเทียวเนึ่นเพิมก็เริ่มอีกคือคักเดี่ยนนี่แนว้ยคนมหาหากาาหนาวกันหลายโดยเฉพาะบานล่องกาที่อากาศเย็นเจี๊ยบบางคนมักมาดูแม่คณิ้งก็ได้เห่นกันล,กละกอละกนาหนี่ ใบไม้อีเลียนสีโดยเฉพาะไม้เมเปิลอีเปียนเป็นสีแดงและก็คอยล่วงโดยกระจายอยู่ทั่วอุทยานแห่งชาติหินลองกลาไม้เมเปิลลองกลานี่้าดูงายแท้เดชลดเข้าถึงคนเลยนิยมหลายออกทรททัศน์ปีแน,น้วดังจังกอ เนินเพิ่มเมืองเพิ่มสุขลุคะมรดกตนอย่างนาแดนอนุสรผู้หินล่องกล้าตการตาสกรุระเมืองไทยเลี้ยงฝปางกูอยู่ครูบานบุญตนพื้นซืบซ่านไว้มูบานที่สงคูตาตื่นใจเมืองลากไลวัฒนธรรม